น้ำขิงนั่งรอ นั่งรอใครลูก รอใคร รอป๊าป๊าเหรอ ขิงรอป๊า ป๊ามาแล้วเหรอลูก รอ ดีใจ ดีใจ ดีใจ
ป๊ามาแล้ว ไหนของหนูนี่ของหนูป่ะ
ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ
หนูว่าไม่เจ็บแต่ป๊าเจ็บจังเลยอ่ะ ที่สุดที่สุด
ไม่ขึ้น สงสัยเจ็บขา ไม่ขึ้น
อืม
จมูกทำไมเป็นแบบนี้ตลอดเลยอะลูกหือ
เป็นไงบ้างลูก นั่งลงนั่งเก่งเก่ง อืม
เห็นกล้องแล้ว ขิงเห็นกล้องแล้วไม่เอาแล้ว
เออเอานี่อ่ะอ่ะอ่ะเอาขา ห่วงห่วงห่วงตลอดอ่ะ